เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
11 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
อนุทินแจ้งความคืบหน้าการผลิตวัคซีนป้องกันโควิดนะคะโดยเตรียมทดลองกับลิงค่ะและประมาณ 3-4 เดือนอาจจะได้ทดลองกับคน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้กล่าวถึงการผลิตวัคซีนว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลองในหนูจริงๆซึ่งเมื่อวานนี้ได้รับรายงานจากอธิบดีกรมการแพทย์ว่ามีภูมิต้านทานในสัตว์ทดลองโดยหลังจากนี้จะมีการทดลองในลิงค่ะโดยวัคซีนสำหรับคนล็อตแรกตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขจะต้องทดลองกับบุคลากรของสาธารณสุขที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ที่ต้องเดินทางใกล้ชิดกับคนไข้นะคะซึ่งกว่าที่จะทดลองในคนได้ต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยส่วนจะใช้เวลาเท่าไหร่นั้นคาดว่าไม่นานเกิน 3-4 เดือนซึ่งจุฬาได้ดำเนินการไปแล้วโดยกระทรวงสาธารณสุขได้มีการแบ่งเงินกู้จำนวน 3,000 ล้านบาทมาใช้ในโครงการดังกล่าวด้วยเพื่อจะเพิ่มศักยภาพและความคล่องตัวในการทดลองวัคซีนซึ่งต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆเนื่องจากขณะนี้มั่นใจว่าจะสามารถผลิตวัคซีนได้นอกจากนี้จะเชิญนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคพูดคุยกับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยที่จะเข้าพบนายกรัฐมนตรีในช่วงเช้าวันนี้ถึงการเจรจา Travel Bubble ถึงเงื่อนไขการเดินทางเข้าออกระหว่าง2ประเทศอย่าง Fit to Fly หรือรูปแบบการคัดกรองในแบบต่างๆเตรียมพร้อมเสนอนายกรัฐมนตรีและสบคถึงความเป็นไปได้ในตอนนี้เพื่อจะคืนความปกติให้กับประเทศให้ได้มากที่สุด ต่อกันที่พีระพันธุ์ยืนยันเร่งศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างต่อเนื่องไม่คุยเรื่องของการปรับครม.เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขณะที่คุยกับศิริวรรณยืนยันไม่มีเรื่องการเมือง นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์แนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 สภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงความคืบหน้าการประชุมกรรมาธิการว่าตอนนี้ได้กำหนดการทำงานอย่างต่อเนื่องหลังที่ปิดประชุมไปด้วยเหตุการณ์สถานการณ์โควิด -19 ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ก็ยังอยู่ภายใต้กรอบที่กำหนดไว้ส่วนการรับฟังความคิดเห็นเท่าที่ทำได้ในขณะนี้ทราบว่าทำได้ดีขึ้นและตั้งแต่สัปดาห์หน้าก็จะเปิดให้กลุ่มต่างๆที่กำหนดไว้มาที่สภาเพื่อแสดงความคิดเห็นส่วนกระแสข่าวเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นตนเองยังไม่ทราบและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่สามารถที่จะพูดในส่วนนี้ได้พร้อมกันนี้นายพีระพันธุ์ได้กล่าวถึงกรณีที่มีการพบปะทานข้าวกับกลุ่มของนางศิริวรรณปราศจากศัตรูสสภาคเหนือของพรรคประชาธิปัตย์โดยบอกว่าเป็นเรื่องปกติเพราะก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด -19 ก็มีการพบปะพูดคุยทานข้าวกันตามปกติอยู่แล้วเพราะเป็นเพื่อนกันด้วยใจ ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเพราะสมาชิกในพรรคยืนยันไม่มีการพูดคุยเรื่องการเมืองและไม่มีเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเพราะส่วนตัวหากคนที่รู้จักตนตนจะไม่พูดเรื่องการเมืองเลย ปิดท้ายกันที่ผู้ตรวจการกกต.ร่วมสังเกตการเตรียมรับและส่งมอบอุปกรณ์การเลือกตั้งซ่อมลำปางเขต 4บรรยากาศการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการรับมอบวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งและการเก็บรักษาในหน้าที่ผู้ช่วยปฏิบัติงานอนุกรรมการระดับตำบลและคณะทำงานรับจ่ายวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งในการเลือกตั้งสสเขต 4แทนตำแหน่งที่ว่างลงในจังหวัดลำปางในวันที่ 20 มิถุนายนที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางโดยมีนายธนารัตน์สายเทพในอำเภอเกาะคาและนางสาวสุรณีผลทวีผู้ตรวจราชการจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมสังเกตการและก็ตรวจสอบความเรียบร้อยโดยนางวณิชดาชัยสิริปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครองชี้แจงขั้นตอนการรับการจ่ายวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งให้กับตัวแทนแต่ละตำบลที่มารับวัสดุอุปกรณ์เพื่อนำไปส่งมอบให้กับพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งทางนี้เพื่อลดจำนวนคนไม่ให้แออัดและก็ต้องเว้นระยะห่างให้เป็นไปตามมาตรการ Social Distancing ด้วย จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.